หวานจัง อบอวลไปด้วยรอยยิ้มเคล้าน้ำตาแห่งความยินดีและซาบซึ้งสุดๆสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงละมุนแต่ขี้เล่นอย่างป๊อบ ปองกูลที่ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์ภรรยาคนสวยอาจารย์ปลาในวันครบรอบแต่งงาน 5 ปี โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นนี้ผ่านทาง Facebook ของคู่พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ครบรอบแต่งงาน 5 ปี วีคนี้มาพร้อมภารกิจลับอันยิ่งใหญ่ เป็นความตั้งใจของปปกที่เตรียมการมานาน เป็นเดือนเดือนลุ้นจนวินาทีสุดท้ายอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า Will you marry me again ป๊อบ ปองกูลแต่งงานใหม่ บางช่วงบางตอนในคลิปป๊อบ ปองกูล ได้บอกเล่าความในใจถึงภรรยาเอาไว้ว่า จริงๆ แล้ว อยากจะคุยเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ไปญี่ปุ่น ตั้งแต่วันครบรอบ 10,000 วันของเราแล้ว แต่เอาเข้าจริงก็รู้สึกเขินไม่กล้าพูดออกมาและอาย แต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จ เราคบกันมาเกิน 10,000 วันแล้ว ตั้งแต่วันที่เรายังเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.4 และก็ใน 10,000 วันนี้เขาก็รู้สึกว่าเธอเป็นความสดใส ในชีวิตของเขาตลอด เป็นเพื่อนที่ดี เป็นความสุขทุกครั้งที่ได้เจอแม้กระทั่งตอนที่เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว การได้ตื่นมาเจอเธอวันไหนที่เราตื่นมาแล้ว เธอยังไม่ได้ออกไปทำงานมันก็เป็นความสุขแรกในชีวิตเสมอ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มั่นใจที่สุดคือใน 10,000 วันที่ผ่านมาเขาเป็นความสุขของเธอกี่วัน มันมีบางวันที่มันรู้สึกว่าใน 10,000 วันนี้ มันต้องมีวันที่เราทำให้มันเป็นแผลในชีวิตของปลามากๆอยู่ ซึ่งวันนั้นเอาจริงๆ มันควรจะเป็นวันสำคัญของเราวันครบรอบแต่งงานทุกๆ ปี ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไงกับมัน แต่เขาก็แอบรู้สึกว่ามันมีแผลเป็นบางอย่างที่มันอยู่ในทุกๆ ปีที่เป็นวันแต่งงานมัน อาจจะทำให้เธอมีความสุขได้ไม่เต็มที่เต็มเหนียว มันอาจจะทำให้เธอพอนึกถึงวันนั้นแล้ว เธอจะมีแผลเป็นเหมือนกับเขาหรือเปล่า ซึ่งก็เลยตั้งใจอยากจะรักษาแผลเป็นไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์ อันนี้เป็นความตั้งใจของตัวเองจริง ๆ และสิ่งที่ตั้งใจจะทำมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเธอควรรับมันตลอด เธอดูแลเขาอย่างดี แล้วเธอก็ทำให้ชีวิตมันมีความหมาย เพราะฉะนั้นต่อไปจากนี้เดี๋ยวคนข้างๆ จะเป็นคนรับช่วงต่อนะจ๊ะ หลังจากนั้นหนุ่มป๊อบคุกเข่าสวมแหวนให้กับภรรยาสาวและบอกว่า แต่งงานกันอีกรอบได้ไหม Will you marry me?